สวัสดีค่ะ พบกับนุ่น Sales Executive นะคะ วันนี้ B Autohaus เรามาออกบูธกันที่งาน Big Motor Sale ค่ะ วันนี้เราจัดที่ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะ ในวันนี้เราจัดกองทัพรถนำเข้าจำนวน 13 คัน มาให้เลือกชมกันค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ ว่ามีรถอะไรมาจัดแสดงบ้าง เชิญชมกันเลยค่ะ คันแรกที่จะพามาชมวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในช่วงเวลานี้ค่ะ คือ Bentley Flying Spur Hybrid ค่ะ วันนี้เราเอามาจัดแสดงนะคะ จะเป็นสีเทาแอนตราไซต์ค่ะ ข้างในเป็นสีเบจไลนินนะคะ จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Blackline คันนี้เนี่ยมีทั้งความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตไปด้วยกันเลยค่ะ สังเกตจากชุดแต่งนะคะ ทุกอย่างจะเป็น Black High Gloss ทั้งหมดค่ะ แล้วก็สีที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นสีที่ขับไปแล้วค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ คันต่อไปนะคะที่ขายดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือคันนี้ค่ะ Bentley Bentayga V6 Hybrid นะคะ สุดยอด Luxury SUV ค่ะ คันนี้เราเอามาโชว์นะคะ จะเป็นสีขาวอาร์ติก้า ภายในเป็นสีดำเบลูก้าค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Blackline เป็นชุดแต่งแบบสปอร์ตสีดำเงารอบคัน และยังไม่พอค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง Black Spec ด้วยนะคะ และในโซนของรถ Porsche นะคะ วันนี้เราก็ขนมาให้ชมกันอย่างจุใจเลยค่ะ วันนี้เรามีโชว์นะคะ เป็น 911 หลากหลายรุ่นนะคะ เริ่มต้นที่คันแรกนี้นะคะ เป็น 911 Turbo S ค่ะ สุดยอด rare item หายากมากๆนะคะ สีหายาก Crayon นะคะ ยังมีภายในเป็นสีแดงอีกค่ะ คันนี้มีไม่กี่คันในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวพาชมอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ 911 Carrera สี Lava Orange หายากมากเช่นกันค่ะ คันนี้จะเป็นรถ used car นะคะ เป็น Certified Used Car ของทางเราเองค่ะ ที่ผ่านการตรวจสอบเช็คมาเป็นอย่างดีนะคะ ขายให้ทุกๆท่านเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นคันนี้ค่ะ คันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ คันนี้จะเป็น 911 Carrera 4 GTS นะคะ คันนี้มีความพิเศษคือเราจะมีชุดแต่ง Aero Kit ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตอกย้ำความพิเศษของคอนเซปต์ใครไม่มีเรามี วันนี้เรานำ Porsche Panamera นะคะ ตัวนี้เป็น Panamera พิเศษค่ะ เป็นตัว Sport Turismo นะคะ ได้ทั้งความเป็นซีดานและได้ทั้งความเป็นอเนกประสงค์ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ Platinum Edition จะเป็นการตกแต่งสี Platinum Edition ทั้งคันค่ะ ในส่วนของ techart นะคะ B Autohaus เราเป็น Authorized Dealer ค่ะ ของ techart แห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เราขนรถนะคะที่ใส่ชุดแต่ง techart มาให้ดูกัน 3 คันด้วยกันค่ะ เริ่มจากคันแรกนะคะ 911 นะคะ คันนี้เป็นสีขาวแต่งสีดำค่ะ ชุดแต่ง techart รอบคันนะคะ สวยงามมากๆเลยทั้งชุดแต่งรอบคันนะคะ วิงด้านหลังนะคะ และยังมีพวงมาลัยด้วยค่ะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Compact SUV สุดยอดฮิตค่ะ Porsche Macan ค่ะ คันนี้มากับสี Papaya Metallic นะคะ ใส่ชุดแต่ง techart รอบคันค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็ก Formula 4 นะคะ แล้วก็ยังมีพวงมาลัย techart คันนี้ยังทำสีคาลิปเปอร์นะคะ เป็นสีส้มเข้ากับตัวรถด้วยค่ะ และมาถึงคันสุดท้ายที่ใส่ชุดแต่ง Porsche มาโชว์ในงานวันนี้นะคะ จะเป็น Porsche Taycan ค่ะ จะเป็นรถไฟฟ้า 100% รุ่นเดียวของ Porsche พิเศษของรุ่นนี้ก็คือเราจะใส่ชุดแต่งคาร์บอนรอบคันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อ Formula 6 แล้วยังทำคาลิปเปอร์เป็นสีเขียวด้วยค่ะ ในส่วนของรุ่นอื่นๆ เราก็มีให้ชมเช่นกันค่ะ ในวันนี้เราเอามาโชว์เป็น Land Cruiser นะคะ 300 Sahara ค่ะ เป็นรถ SUV ที่ควรมีติดบ้านไว้นะคะ วันนี้เรามาโชว์เป็นสีขาวมุกเบาะดำค่ะ ต่อไปนุ่นจะพามาชมคันนี้เลยค่ะ เป็นคันที่ใครๆก็รู้จักกันนะคะ Tesla Model Y ค่ะ เป็นสุดยอด SUV ที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100% นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่ที่ทันสมัย ตัวคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก 20 นิ้ว และระบบช่วยขับขี่ Autopilot ค่ะ และมาถึงม้าป่าคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Mustang 2.3 High Performance ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษนะคะทำโดยสกินค่ะ จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นฟิล์มเปลี่ยนสีรถนะคะ นวัตกรรมพิเศษแบบลอกออกได้ค่ะ มาใน two-tone แบบนี้เลยนะคะ สีส้มแล้วก็ด้านหลังทำเป็นสีเทาค่ะ และมาถึงคันสุดท้ายนะคะ สีแดงโดดเด่นที่สุดในงานค่ะ กระเบนดุของเรานะคะ Chevrolet Corvette ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น 3LT นะคะ โดดเด่นด้วยภายในที่เป็นคาร์บอน หลังคาคาร์บอน คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V8 6,000 พร้อมแรงม้าทั้งหมด 502 แรงม้า ทำความเร็ว 0 ถึง 100 ได้ภายใน 2.9 วินาทีเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 13 คันที่นุ่นพาชมไปทั้ง 13 คันนี้ว่างพร้อมส่งมอบนะคะ รับรถได้เลยไม่ต้องรอค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Mustang นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ 0% นาน 3 ปี หรือจะมีบริการ Fast Track Service สำหรับรถยนต์นะคะ Bentley ทุกรุ่น มาพบกันที่งานนะคะ Big Motor Sale ที่บูธ A13 บูธ B Autohaus ที่ไบเทคบางนาแห่งนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ